มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ชื่อพยุง อยู่บนคลอง <laughs>
มัสมั่นสูตรต้นตำรับชาววัง ที่มีเอกลักษณ์การทำที่ไม่เหมือนใคร นอกจากความอร่อยแล้ว ยังมีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจากเครื่องเทศต่างๆ ทั้งของไทยและของจีน บอกเลยว่าสมกับที่เป็นอาหารจานเด็ดที่สุดในโลก
คือเรานิสัยเรารักที่ว่าทำแล้วอ่ะต้องทำให้ดี ของทุกอย่างต้องคั่วก่อน ทั้งกะปิทั้ง พริกแห้งต้องคั่วหมดคั่วก่อนแล้วเอาไปโขลก เครื่องปรุงเนี่ยมันมีทั้งเครื่องเทศแห้งที่เป็นของคนจีนน่ะ แล้วก็มีทั้งของเครื่องเทศสด อย่างเครื่องเทศสดเราก็มีข่าตะไคร้หอมกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกแห้งพวกนี้นะฮะ ถ้าไอของอันนั้นก็มีโป๊ยกั๊กลูกผักชียี่หร่าลูกจันดอกจันลูกกระวานพริกไทยดำ เขาต้องใส่ด้วย
มัสมั่นสูตรต้นตำรับชาววัง ที่มีเอกลักษณ์การทำไม่เหมือนใคร นอกจากความอร่อยแล้ว ยังมีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจากเครื่องเทศต่างๆ ทั้งของไทยและของจีน บอกเลยว่าสมกับที่เป็นอาหารจานเด็ดที่สุดในโลก แกงมัสมั่นมีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงสูตรมาแต่โบราณ แต่จุดเด่นจากอำเภอเมืองพิษณุโลก ไม่ใช่อาหารเชฟราคาแพง แต่เป็นรสชาติฝีมือป้าพยุง ที่มาจากหัวใจของคนทำอาหาร จากเด็กก้นครัว สู่การเป็นแชมป์การทำอาหารระดับจังหวัดพิษณุโลก
<laughs>